บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ KKP SAVVY ออมง่ายไม่มีขั้นต่ำนะครับ จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ 1.75% นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์ KKP SAVVY ยิ่งฝากยิ่งได้ดอกเบี้ยสูงสุดที่ 1.75% ต่อปีนะครับ ตั้งแต่บาทแรกจนถึง 5 ล้านบาท เงื่อนไขไม่มีจุกจิกนะครับ ไม่มีขั้นต่ำและไม่จำกัดจำนวนครั้งในการฝากถอน ยืดหยุ่นไม่มีกำหนดระยะเวลาการฝากเงินนะครับ เปิดบัญชีออนไลน์ไม่ต้องไปธนาคารทำธุรกรรมสะดวกผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน อัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝาก KKP SAVVY นะครับ วงเงินฝากน้อยกว่า 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0.5% ตั้งแต่ 10,000 บาท แต่ไม่เกิน 200,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 1.5% ตั้งแต่ 200,000 ไม่เกิน 2 ล้าน อัตราดอกเบี้ย 1.55% มากกว่า 2 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 1.75% ส่วนที่เกินจาก 5 ล้านบาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ย 0.5% หมายเหตุธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยในแต่ละวงเงินตั้งแต่บาทแรกยกเว้นวงเงินส่วนที่เกิน 5 ล้านบาทขึ้นไป คิดดอกเบี้ยในอัตราที่กำหนดแยกต่างหากนะครับ เงื่อนไขสำหรับการเปิดบัญชีให้บริการเฉพาะลูกค้า ประเภทบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับ และเข้าเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารกำหนดเท่านั้น 2. ผู้ฝากสามารถขอเปิดบัญชีได้เฉพาะบัญชีที่มีชื่อบุคคลคนเดียว เป็นเจ้าของบัญชีและผู้ฝาก 1 รายเปิดบัญชี 1 บัญชีเท่านั้น ตลอดจนไม่สามารถขอเปิดบัญชีร่วมหรือบัญชีบุคคลอื่นได้ 3. ผู้ฝากต้องมีอีเมล address นะครับเพื่อใช้เป็นช่องทางในการรับภาพสมุดคู่ฝากนะครับสำหรับใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงิน และรับรายการเดินบัญชี e-statement ทุกสิ้นเดือน นอกจากนี้ต้องสมัครใช้บริการแอป KKP Mobile เพื่อใช้สำหรับเปิดบัญชีและทำธุรกรรมทางการเงิน 4. ผู้ฝากสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยตัวเองนะครับผ่านแอป KKP Mobile ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 22 นะครับและทำการพิสูจน์เพื่อยืนยันตัวตนได้ผ่านที่ทุกสาขาของธนาคารเกียรตินาคินภัทร นะครับบริการ ตู้ NDID นะตู้ AIS Smart นะครับโค้ด แล้วก็จุดยืนยันตัวตนเครื่องกรุงศรี ATM นะครับหรือบริการกรุงศรี iConfirm นะครับลองมาดูรายละเอียดกันนะ สามารถเปิดบัญชีง่ายๆนะครับ KKP eFix นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน KKP Mobile เลยนะครับ แล้วก็เลือกเปิดบัญชีออนไลน์ เลือกยืนยันตัวตนผ่าน 7-Eleven หรือ Counter Service หรือจุดบริการ AIS ก็ได้นะครับ เพื่อยืนยันตัวตนผ่าน NDID นะ แล้วก็ 4 นะครับ ยืนยันรายการเปิดบัญชีและสามารถฝากโอนเงินได้ทันทีเลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก KKP Contact Center โทรสอบถามได้ที่ 021655555 นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณธนาคารเกียรตินาคินภัทรมาณที่นี้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ